3 สิ่งที่ขัดขวางไม่ให้คุณมุ่งมั่นแบบจอห์นวิค ข้อ1นะครับ คุณไม่กลัว กลางทะเลทรายนะครับ ท่านผู้เฒ่าเคยถามจอห์นวิคว่า ทำไมถึงอยากจะมีชีวิตอยู่นักละจอห์น เหตุผลที่จอห์นอยากอยู่ก็คือ กลัวว่าความทรงจำจะหายไป อยากอยู่เพื่อระลึกถึงผู้หญิงที่ตัวเองรัก จะเห็นว่าความกลัวกับความรักมันอยู่ด้วยกันเสมอนะครับ ถ้าชีวิตคนเรามีอะไรที่รัก เราก็จะมีความกลัวเสมอนะครับ อย่างน้อยก็กลัวว่าจะสูญเสียมันไป ความรู้สึกที่ว่ากลัวจะสูญเสียสิ่งที่รักนี่แหละครับ มันจะทำให้เรามุ่งมั่นทำทุกอย่างเพื่อจะรักษาสิ่งที่รักเอาไว้ การที่จอห์นวิกอยากมีชีวิตอยู่ไม่ใช่เพราะกลัวตาย แต่ก็เพื่อเก็บรักษาความทรงจำเกี่ยวกับความรักของตัวเองเอาไว้นะครับ สังเกตไหมว่า เวลาบอกให้คนที่ไม่ดูแลตัวเองไม่รักษาสุขภาพให้เขาพยายามเลิกเหล้าเลิกกินของหวานออกกำลังกาย เขาก็จะตอบกลับว่า ตายก็ช่างมันป่วยก็ช่างมันกลัวทำไม ก็นั่นแหละครับ นั่นก็เพราะว่าเขาขาดสิ่งที่เขารักจริงๆ เขาจึงไม่กลัวการสูญเสียทุกอย่างไป ดังนั้นถ้าคุณอยากจะรักตัวเอง คุณต้องมองหาสิ่งที่กลัวก่อน ถ้าความกลัวไม่มี ความรักก็ไม่มีนะครับ เมื่อไม่มีความรัก ก็จะไม่มีความมุ่งมั่นที่จะทำอะไรเลย ข้อ 2 คุณไม่โกรธ จริงๆแล้ว จอห์นวิกได้เกษียณแล้วก็ใช้ชีวิตสงบสุขแล้วนะครับ แต่ก็เพราะถูกพรากเอาหมาที่เป็นตัวแทนของคนรักไป แล้วเรื่องทั้งหมดหลังจากนั้นมันก็ดำเนินไปด้วยความโกรธแค้นของจอห์นวิกนะครับ ในทางศาสนาแล้วจอห์นวิกเนี่ยสอบตกทุกศาสนานะครับ แต่ในขณะเดียวกันนะครับ ความโกรธแค้น ก็ให้พลังความมุ่งมั่นกับจอห์นวิกนะครับ คนโบราณเขาสอนว่า จงพอใจในสิ่งที่มีอยู่ ใช้ชีวิตให้มีความสุขในทุกๆวัน มันก็ถูกครับ มันก็ดี แต่ในขณะเดียวกันนะครับ คุณจะไม่ได้อะไรจากความพอใจครับ สิ่งที่ให้กำเนิดความมุ่งมั่น คือความโกรธในชะตาชีวิตของตัวเอง หรือว่าโกรธความอยุติธรรมในสังคมนะครับ เช่น คุณอยากจะลุกขึ้นมาออกกำลังกายอย่างจริงจัง แต่พอลงมือสักพักก็ท้อถอยถอดใจทุกครั้งนะครับ นั่นก็เพราะว่า คุณไม่มีความโกรธไงครับ มันควรจะมีประสบการณ์ในอดีตอะไรสักอย่างนะครับ ที่ฝังใจที่ทำให้คุณโกรธนะครับ เช่น เคยเจ็บป่วยออดๆแอดๆจนพลาดโอกาสดีๆในชีวิต หรือว่าโกรธที่คนมาบูลลี่เรื่องรูปร่างของคุณ โกรธที่เห็นคุณดูไม่ดีแล้วก็มาดูถูก คุณอยากจะล้างแค้น นั่นแหละครับ การล้างแค้นนั่นแหละคือความมุ่งมั่น คุณอยากจะล้างแค้นด้วยการออกกำลังกายเพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงในชีวิตตัวเอง ก็จะทำให้คุณมุ่งมั่นครับ ข้อ 3 คุณไม่ก้าวร้าว จริงๆแล้วนะครับ หนังจอห์นวิกอ่ะมันไม่มีอะไรเลย คนแค่ชอบจะดูจอห์นวิกฆ่าคนด้วยปืน มีด ขวาน หนังสือ ดินสอ ดูแล้วมันสะใจดีก็แค่นั้นนะครับ แล้วทำไมคนถึงชอบดูจอห์นวิกฆ่าคนด้วยความรุนแรงล่ะครับ มันนั่นก็เพราะว่า ข้างในคนทุกคนน่ะ มันมีความรุนแรง มันมีความก้าวร้าวที่เก็บซ่อนเอาไว้อยู่นะครับ มันเป็นสัญชาตญาณในตัวคนทุกคน แต่ว่าด้วยสังคมอ่ะ มันบีบบังคับให้เราต้องเก็บซ่อนความรู้สึกเอาไว้นะครับ จะต้องเรียบร้อยต่อหน้าคนอื่นตลอดเวลา พอได้มาเห็นจอห์นวิกเนี่ยทำในสิ่งที่ไม่สามารถทำได้ในชีวิตจริง มันก็เลยทำให้เราได้ปลดปล่อยความเครียดที่มันสะสมกดดันไว้ในจิตใจไงครับ แต่ไม่ว่าจะยังไงนะครับ ถึงเราจะบอกว่าความก้าวร้าวมันไม่ดียังไงอ่ะ มันก็อยู่ในสัญชาตญาณของเราใช่ไหม ความก้าวร้าวอ่ะ สัญชาตญาณของเรามันมีไว้เพื่อให้ประโยชน์ในเรื่องของการต่อสู้การป้องกันตัวนะครับ จากคนหรือสัตว์ที่ลุกรานเรา ถ้าเรามีอารมณ์ก้าวร้าว เราก็จะมีแรงเพิ่มขึ้น มีความกล้าเพิ่มขึ้น เราสามารถทำได้ทุกอย่างเพื่อจะเอาชีวิตรอด ดังนั้นนะครับ ความก้าวร้าวอ่ะ มันก็จะถูกนำมาใช้ในเรื่องของการกีฬา นักกีฬาจะต้องปลุกใจให้ฮึกเหิมก่อนแข่งขันนะครับ โค้ชจะต้องพูดจาปลุกใจให้มุ่งมั่นก่อนแข่งขัน ในการออกกำลังกายของเราเองนะครับ ถ้าเราออกกำลังกายให้สนุก ให้ตื่นเต้น เราก็ต้องรู้สึกก้าวร้าวบ้างนะครับ ไม่ใช่หาเรื่องทะเลาะกับคนอื่นนะครับ เราต้องก้าวร้าวกับตัวเองบ้างนะครับ เหมือนนักฟุตบอลน่ะ เคยเห็นไหมเวลาเขาจับบอลกระชอกหรือว่ายิงไม่เข้าอ่ะ เขาก็ด่าตัวเองบ้างนะครับ ไม่ใช่เอาแต่หงอเอาแต่ท้อใจนะครับ